สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านครับ ผมนาย Chaiwat วรท้าว นักศึกษาสาขาวิชาคณิตศาสตร์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ชั้นปีที่หนึ่งหมู่หนึ่ง ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ในยุคของสมัยใหม่ ซึ่งคณิตศาสตร์สมัยใหม่นะครับ เป็นคณิตศาสตร์ที่พัฒนามาตั้งแต่ยุคก่อนๆซึ่งเป็นคณิตศาสตร์แห่งรูปแบบความสัมพันธ์และโครงสร้างที่มนุษย์นั้นได้ใช้พัฒนาเพื่ออธิบายโลกมาตั้งแต่โบราณ ในยุคก่อนหน้านี้นะครับ คณิตศาสตร์มักเน้นไปที่ตัวเลข รูปทรงเรขาคณิต และการคำนวณเชิงปฏิบัติ เช่น การคำนวณหาพื้นที่ ปริมาตร เวกเตอร์ หรือวิธีการแก้สมการอย่างเป็นขั้นตอน โดยมีนักคณิตศาสตร์อย่างยูคลิด ฮาคิมิดิส และพิทาโกรัส เป็นตัวแทนของยุคโบราณ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อโลกนั้นได้ก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบเก้า มนุษย์นั้นเริ่มตั้งคำถามต่อข้อสมมติฐานพื้นฐานของคณิตศาสตร์เอง เกิดให้เป็นกระแสใหม่ที่ต้องการเข้าใจคณิตศาสตร์ในเชิงนามธรรมมากขึ้น วิเคราะห์โครงสร้างพื้นฐานของความจริงเชิงตรรกะ จนกลายเป็นสิ่งที่เราเรียกกันปัจจุบันว่าคณิตศาสตร์สมัยใหม่ เอาละครับ เราลองมาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของคณิตศาสตร์สมัยใหม่ ซึ่งในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า นะครับ ช่วงที่คณิตศาสตร์นั้นได้เริ่มเข้าสู่การวิเคราะห์โครงสร้างนามธรรม โดยไม่ยึดติดกับตัวเลขหรือรูปทรงในโลกแห่งความเป็นจริงอีกต่อไป สาเหตุสำคัญที่มีการผลักดันการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับ มีหลายปัจจัยอันได้แก่ หนึ่ง วิกฤตในเรขาคณิตของยูคลิด สอง ทฤษฎีจำนวนและความไร้ขอบเขตของจำนวน การศึกษาจำนวนเชิงนามธรรม สาม การวางรากฐานของแคลคูลัสใหม่ และ สี่ การเกิดของทฤษฎีเซต เรามาเริ่มต้นกันที่ปัจจัยแรกนะครับ วิกฤตในเรขาคณิตของยูคลิด ซึ่งได้มีการค้นพบเรขาคณิตนะครับที่ไม่ยูคลิดโดยนักคณิตศาสตร์อย่างโลบาเชฟสกี้ โบยาอิ และเกาส์ทำให้เกิดคำถามต่อความเป็นสากลของสมมติฐานแบบยูคลิดนะครับที่เคยเชื่อว่าความจริงนั้นแน่นอน ปัจจัยที่สองนะครับ ทฤษฎีจำนวนและความไร้ขอบเขตของจำนวน การศึกษาจำนวนเชิงนามธรรม การศึกษาจำนวนเชิงนามธรรมนะครับ เช่น จำนวนเชิงซ้อน จำนวนเชิงพีชคณิต จำนวนเบื้องต้น และจำนวนทรานเซนเดนทัล นำไปสู่การพัฒนาโครงสร้างเชิงนามธรรมใหม่ๆในพีชคณิต ต่อมานะครับ ปัจจัยที่สาม การวางรากฐานของแคลคูลัสใหม่ การวิเคราะห์คณิตศาสตร์โดยนักคณิตศาสตร์อย่างไวเออร์สตราสและคอซีทำให้แนวคิดลิมิต ปริพันธ์และอนุพันธ์มีความเข้มงวดทางตรรกะมากขึ้น และปัจจัยสุดท้ายนะครับ ปัจจัยที่สี่ การเกิดของทฤษฎีเซต เกออร์ก คันทอร์ผู้พัฒนาทฤษฎีเซตทำให้เกิดเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ที่ใช้ในการจัดระเบียบวัตถุทางคณิตศาสตร์ทุกชนิด ภายใต้โครงสร้างของชุดเซตและฟังก์ชัน ซึ่งปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้นนะครับทำให้นักคณิตศาสตร์สมัยใหม่นั้นทำให้เกิดคณิตศาสตร์สมัยใหม่ขึ้นมา ซึ่งมีการจำแนกแบ่งสาขาสำคัญของคณิตศาสตร์สมัยใหม่ หนึ่ง ทฤษฎีเซตเป็นรากฐานสำคัญที่สุดของคณิตศาสตร์สมัยใหม่ โดยมองวัตถุทางคณิตศาสตร์ทุกชนิด เช่น จำนวนจริง จำนวนเชิงซ้อน ปริภูมิฟังก์ชัน ว่าสามารถนิยามขึ้นมาในเชิงเซตได้ทั้งสิ้น ทฤษฎีเซตไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือในการจัดระเบียบเท่านั้น แต่ยังเปิดเผยถึงปัญหาพื้นฐาน เช่น พาราด็อกซ์ต่างๆ ที่ต้องมีการสร้างทฤษฎีเซตเชิงสัจพจน์ เช่น ระบบ แซด เอฟ ซี สอง ตรรกะคณิตศาสตร์ กอร์เดน ทัวริง ฮัลเบิร์ต และนักคณิตศาสตร์อีกหลายๆคนที่ช่วยพัฒนาตรรกะคณิตศาสตร์ เพื่อศึกษาข้อจำกัดของการพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ เกอร์เดนเองได้แสดงให้เห็นถึงข้อจำกัดของระบบสัจพจน์ด้วยทฤษฎีบทความไม่สมบูรณ์ของเขา สาม พีชคณิตนามธรรม พีชคณิตนามธรรมนะครับ พัฒนาขึ้นเพื่อศึกษาคุณสมบัติทั่วไปของโครงสร้างพีชคณิต เช่น กลุ่ม วงแหวน ปริพันธ์ โมเดล และทฤษฎีการเป็นตัวประกอบ สาขาที่สี่นะครับ ทอโพโลยี ทอโพโลยีนะครับ ศึกษาคุณสมบัติของวัตถุที่ไม่เปลี่ยนแปลงภายใต้การบิดงอแต่ไม่ฉีกขาด เป็นรากฐานสำคัญของหลายสาขา เช่น ฟิสิกส์ควอนตัม สมการเชิงอนุพันธ์ เชิงบางส่วน และพัฒนาต่อไปอีกจนเกิดเป็นทอโพโลยีเชิงอนุกรม สาขาที่ห้านะครับ การวิเคราะห์คณิตศาสตร์ พัฒนาวิธีการวิเคราะห์ลิมิต อินทิเกรต และสมการเชิงอนุพันธ์ในเชิงเข้มงวด เพื่อให้มีความถูกต้องทางตรรกะ และสามารถประยุกต์ใช้อย่างกว้างขวางในเชิงฟิสิกส์ วิศวกรรม และเศรษฐศาสตร์ สาขาที่หกนะครับ ทฤษฎีจำนวนเชิงวิเคราะห์ ศึกษาคุณสมบัติของจำนวนเบื้องต้นผ่านเครื่องมือการวิเคราะห์ เช่น ฟังก์ชันเจตา ซึ่งเป็นรากฐานของปัญหาสมมติฐานรีมัน หนึ่งใน Millennium Problem สาขาสุดท้ายนะครับ ทฤษฎีหมวด เป็นภาษาทางคณิตศาสตร์ที่มองโครงสร้างทุกชนิดในภาพรวมวัตถุ และฟังก์ชันเชิงโครงสร้าง ซึ่งช่วยในการเชื่อมโยงสาขาต่างๆของคณิตศาสตร์เข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้ง จากทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางคณิตศาสตร์ หรือสาขาสำคัญของคณิตศาสตร์สมัยใหม่ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแนวคิดนะครับในคณิตศาสตร์สมัยใหม่ที่ว่าจากรูปธรรมให้กลายเป็นนามธรรม จากสมการเป็นโครงสร้าง จากเฉพาะเรื่องให้กลายเป็นแนวคิดทั่วไปที่ใช้ได้กับหลายเรื่อง และจากการพิสูจน์แบบสัมผัสได้ให้กลายเป็นการพิสูจน์เชิงตรรกะ เชิงสัจพจน์อย่างเป็นระบบ คณิตศาสตร์สมัยใหม่ไม่ได้ต้องการแค่หาคำตอบแต่ต้องการเข้าใจเหตุผลเบื้องหลังว่าทำไมคำตอบนั้นจึงเป็นจริง ทุกสิ่งทุกอย่างถูกนิยามมาจากสัจพจน์ขึ้นมาก่อนแล้วจึงอนุมานความจริงตามมา และต่อมานะครับผมจะพาทุกท่านนะครับเข้าไปดูว่าในคณิตศาสตร์สมัยใหม่นั้นมีนักคณิตศาสตร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีใครกันบ้าง คนแรกนะครับที่อยากจะให้ทุกท่านได้รู้จักก็คือคาร์ล ฟรีดริช เกาส์มีชื่อเสียงในหลายด้านของคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านของทฤษฎีจำนวน พีชคณิต เรขาคณิต สถิติศาสตร์ และการวิเคราะห์ ซึ่งนะครับคาร์ล ฟรีดริช เกาส์นั้นได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าชายแห่งคณิตศาสตร์ โดยมีสูตรดังของเขานะครับก็คือเป็นสูตรที่ใช้คำนวณผลบวกของจำนวนนับ n จำนวน s เท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่งทั้งหมดส่วนด้วยสอง เช่นนะครับเมื่อเรามีจำนวนนับหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อย ซึ่งก็จะได้ว่ามีทั้งหมดหนึ่งร้อยจำนวน ก็จะได้เท่ากับว่า s หรือว่าผลบวกของจำนวนนับนะครับเท่ากับหนึ่งร้อยคูณกับหนึ่งร้อยบวกด้วยหนึ่งแล้วไปหารด้วยสองก็จะได้เท่ากับห้าพันห้าสิบซึ่งสูตรเหล่านี้นะครับเขาได้มาซึ่งมาจากการเทคนิคที่เขานั้นใช้ตอบโจทย์ในห้องเรียนตอนยังเด็กจนทำให้ครูของเขาทึ่งเป็นอย่างมาก คาร์ล ฟรีดริช เกาส์นะครับได้ตีพิมพ์ตำราพื้นฐานที่วางหลักการทางทฤษฎีจำนวนทำให้มีการใช้คอมพิวเตอร์ทำงานในระดับขั้นพื้นฐานโดยใช้เพียงตัวเลขสองตัวเลขก็คือหนึ่งและศูนย์ และคนต่อมานะครับที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในยุคของคณิตศาสตร์สมัยใหม่ชื่อของเขาก็คือ ออยเลอร์ เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางนะครับในคณิตศาสตร์ยุคใหม่จากผลงานหลากหลายและมีอิทธิพลอย่างมาก เช่นจำนวนของออยเลอร์นะครับหรือว่าค่า e ซึ่งออยเลอร์นั้นนะครับได้สร้างสมการที่ชื่อว่าสมการออยเลอร์ e กำลัง i พายบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ซึ่งนะครับนิยมกันว่าเป็นสมการที่มีความเชื่อมโยงกันระหว่างตัวแปรที่สำคัญในคณิตศาสตร์ซึ่งมีความเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งมากโดยสมการ e กำลัง i พายบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นสมการที่สวยงามที่สุดในโลก ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคณิตศาสตร์สมัยใหม่ ซึ่งในปัจจุบันนะครับคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่มีการพัฒนากันอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะนำมาประยุกต์ใช้และก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้กับโลก ซึ่งสมาชิกในกลุ่มนะครับมีนายกิตติภูมิพันยา นายพิชชาภพ วงศ์ประโคน นาย Chaiwat วรท้าว นายธิบดี กระซิรัมย์และนางสาวอนันตพร กิรัมย์ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมและรับฟังขอบคุณครับ